มาต่อกับอีกหนึ่งเรื่องราวของการทำความดีของหลักสูตรการบริหารเศรษฐกิจสาธารณะสำหรับนักบริหารระดับสูงหรือว่าปสสรุ่นที่ สิบห้า ค่ะ สถาบันพระปกเกล้าร่วมทำประโยชน์เพื่อสังคมสานต่อความดีที่ยั่งยืน ครั้งที่สองของปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ค่ะ โดยมีนางศรีสุพางค์มริศอดีตประธานนักศึกษาหลักสูตรประกาศนียบัตรชั้นสูง การบริหารเศรษฐกิจสาธารณะสำหรับนักบริหารระดับสูงรุ่น สิบห้า และนายสมชัยนันทาภิรัตน์ประธานนักศึกษาปสส สิบห้า คนปัจจุบันและคณะ เดินทางไปร่วมกันทำกิจกรรม ซี เอส อาร์ เพื่อสังคม สานต่อความดีที่ยั่งยืนประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ที่โรงเรียนวัดเกาะวังไทร อำเภอเมืองจังหวัดนครปฐมค่ะ โดยเดินทางไปมอบแผงโซลาร์เซลล์พร้อมกับอุปกรณ์เสริมต่างๆ รวมทั้งติดตั้งระบบจัดเก็บพลังงานที่สามารถนำไปใช้ได้ทั้งกลางวันแล้วก็กลางคืน ซึ่งพลังงานจากโซลาร์เซลล์นะคะ จะเป็นพลังงานสะอาดที่ไม่มีวันหมด แล้วก็ยังช่วยรักษาสิ่งแวดล้อมให้กับโลกใบนี้ด้วยค่ะโดยนำพลังงานจากโซลาร์เซลล์ไปช่วยรดน้ำทำเกษตรกรรมของโรงเรียน แล้วก็นำไปผลิตไฟฟ้าให้แสงสว่างภายในโรงเรียนในบางจุดอีกด้วย อีกทั้งยังมีการปรับปรุงซ่อมแซมระบบกรองน้ำกรองน้ำบาดาลให้เป็นน้ำสะอาดเพื่อนำไปใช้ภายในโรงเรียน ซึ่งได้ติดตั้งไปเมื่อสองปีที่แล้วนะคะ ให้กลับมาใช้งานได้ดีอย่างเดิมค่ะนอกจากนี้ยังมีการมอบอุปกรณ์ทางการแพทย์นะคะ อย่างชุด พี พี อี ชุดป้องกันสารคัดหลั่งกันน้ำได้ ไปมอบขนมน้ำดื่ม ให้กับโรงพยาบาลกำแพงแสนจังหวัดนครปฐม เพื่อประโยชน์ต่อสาธารณะและสร้างจิตสาธารณะร่วมแบ่งปันให้สังคม นี่คือหนึ่งในกิจกรรมของปสส สิบห้า สถาบันพระปกเกล้าค่ะ